มันคืออะไรมันคือลูกเบียร์มันคือแก้วเบียร์เพราะนี่มองไม่เห็น
ยา
มันร้าย
แปดยาแปด
อดฉีกแต่ก็อดขี้เกียจ
เอายัง
ครับผม
อ่ะมาดูเรื่องแรกลูกนิวตัน
ตั้ง ได้
จริงๆอ่ะนิวตันอ่ะเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะว่าสูตรแม่งไม่มีอะไรเลย
ไป
ซิกมา F
อ่ะนิวตันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเพราะสูตรมันน้อย แต่ส่วนใหญ่จะผิดการเขียน free body diagram ก็คือแผนภาพแรงนั่นเอง
อ๋อ
อ่ะมาดูทีละเคส พื้นราบก่อนลูก นี่พื้นราบ วางเฉยๆเลย แค่วัตถุวางเฉยๆมันก็มีแรงกระทำแล้วลูก
มี M
มีน้ำหนัก mg กดลงมา และมีแรงปฏิกิริยาตั้งฉากกับพื้น
เหมือนเคยเห็นนะครับ
ตั้งฉากกับพื้นนะ
normal force
เขาเรียก N normal force หรือแรงปฏิกิริยาตั้งฉากกับพื้น mg คือแรงเนื่องจากน้ำหนักมวลคูณ g G นี่มันคือค่าความเร่งโน้มถ่วงนะลูกคือ10เป็นค่าคงที่นะลูก ไม่ใช่อยู่ในห้องสอบนี่ G คืออะไรวะ
ก็
M ก็คือมวล หน่วยเป็นกิโลกรัม อ่ะ อันนี้คือวัตถุวางบนพื้นเฉยๆ M คือมวล G คือความเร่งโน้มถ่วง เท่ากับ10 เป็นค่าคงที่
เย่
คราวนี้ถ้าวางบนพื้นเอียงขึ้นมา เป็นมุมเซตา อ่ะ มวลก็จะหน้าตาแบบนี้ วางบนพื้นเอียงขึ้นมา จากปกติเนี่ย อันนี้เป็นแกน x
ตรงนี้ไม่ค่อยเอียงเลย
ใช่ไหมอันนี้เป็นแกน y ใช่ไหม
ใช่กูว่าไม่เอียงว่ะ
ถ้าพื้นเอียงแกน x เอียงขึ้นมา เป็นมุมเซตาแกน y ก็เอียงไปเป็นมุมเซตาเหมือนกันป่ะลูก
ครับผม
ถูกไหมเนี่ยทีแรก x y อยู่นี้ พอ x ขึ้นมาเป็นเซตา y ก็เอียงเป็นมุมเซตาลูก ถูกป่ะ
ครับ
แต่ยังไง mg อ่ะมึงต้องลงแกน y อย่างเดียวลูก mg เนี่ยต้องลงแบบนี้เสมอ ยังไงก็ต้องลงแกน y ต่อให้พื้นเอียง mg ก็ต้องลงเพราะ mg คือความเร่งโน้มถ่วงคือแรงเนื่องจากน้ำหนักของมัน คูณกับความเร่งโน้มถ่วงมันก็จะมีทิศลงเสมอ เพราะความเร่งโน้มถ่วงมีทิศลงตลอด แล้ว N อ่ะ N คือแรงปฏิกิริยาที่ตั้งฉากกับพื้น
มันตรงจุดเลย
คืออันนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าพื้นมันเอียง N มันก็เอียงตาม N จะอยู่ตามแนวแกน y เห็นไหม เหมือนเลยไหมอยู่ตามแกน y นะ
ครับ
มันถ้าเจอพื้นเอียงให้เราหมุนแกนเลยลูกให้แกน x อยู่ตามพื้นเลย แสดงว่าตัวที่เราจะต้องแตกแรงคืออะไรลูก mg
mg
N อยู่แกน y อยู่แล้วไม่ต้องยุ่งกับมัน ก็ย้อนกลับไปเรื่องเวกเตอร์
อ่า <laughs>
ทำไมถึงต้องเรียนเวกเตอร์ก่อนเพราะว่าเพื่อมาเรียนกฎนิวตันแล้วก็ไม่งงไง สมมุติมีแรง F กระทำอยู่ตรงนี้ ทำมุมเซตากับแกน x พี่ต้องแตกแรงถ้าแรงยังไม่อยู่ในแกนหนูต้องแตกแรงลูกแตก F เข้าแกน x อันนี้เขาเรียกว่าแตกใน
อืม
แตกใน คอดลูก อันตราย F cos เซตาเห็นนะแตกในคอด แตกนอกไปอีกด้านหนึ่งลูก
ตาย
แตกนอกสบายแต่อย่านะมันพลาดกันเยอะละ
อืม
แตกนอกก็ไซน์ลูกF ไซน์
อ๋อ
F ไซน์เซตาแตกนอกสบายก็ไซน์
แปด
แตกในคอด อย่าจำ x cos y sin นะเพราะถ้าเป็นรูปนี้ x cos y sin ไม่ได้เลยถ้าเขาให้มุมเทียบแกน y มา เนี่ย ถ้าสมมุติเขาให้มุมเทียบแกน y มาอย่างเงี้ย x cos y sin ไหมไม่ใช่นะ
ไอคอสเซต้า what the fuck
x ก็จะกลายเป็น f อะไรแทน y y จะเป็น
แต่เซต้า
f อะไรแตกใน
แต่
y จะเป็น f
คอส
cos ใช่ไหมเป็นแตกในแทน
ครับ
แกน x ก็จะเป็น F sin แตกนอก สังเกตใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ลากเวกเตอร์ยาวแบบ การแตกแรงคือการฉายลงมาตรงๆลูก มาหาแกนนะเห็นไหมพี่ก็ถ้าแรงอยู่ปลายอยู่ตรงนี้ก็ฉายลงมาตรงๆเนี่ย หัวลูกศรก็จะอยู่แค่นี้ และเด็กบางคนลืมเขียนหัวลูกศรซะอีก ต้องใส่หัวลูกศรด้วยนะว่าไปทางไหน นี่คือแตกแรง เพราะฉะนั้นถ้าพื้นเอียงเนี่ย N น่ะมันอยู่แกน y เรียบร้อยแล้วไม่ต้องยุ่งกับมัน mg เนี่ยเราจะต้องแตกลูกให้เข้าแกน y ซึ่งเราว่ามุมตรงเนี้ย จะเป็นมุมเซตาเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน ก็เนี่ยนี่แกน y พอบิดขึ้นไปปุ๊บเป็นมุมเซตาอันนี้ก็เซตาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่แตก mg เข้าแกน y ตัวนี้ จะกลายเป็น mg อะไรลูกแตกใน
คอเซตา
แตกในใช่ป่ะ
ท้อง
mg cos เซตา ถูกไหมอันนี้แตกใน เป็น mg cos เซตาแล้วก็แตกนอกไปอีกด้านหนึ่งคือบางนี้ มันจะอยู่แกน x พอดีเลย เวลาแตกแรงแล้วลูกต้องตัดทิ้งไปด้วยนะ แตกแล้วมันจะไม่มีแล้วนะ เนี่ย อ่ะจดก่อน เรียนที่นี่เหนื่อยนะเหนื่อยกว่ามอต้นเยอะเลยนะคนละเรื่อง
เศร้ากว่ามอต้นครับ
คำว่าชิลไม่มีอยู่จริง
อืม เศร้ากว่ามอต้นครับ
แบบนี้ชิลไหม midterm ไม่ชิล
ดีแล้วย้ายจากที่เดิมมาก็ดีแล้ว
ชิลจะ midterm ไง
ไม่งั้นฟิสิกส์กูได้ศูนย์แน่ ที่เดิมฟิสิกส์ตกกันยับเลย
แล้วแบบโหดเกินอ่ะ
อืม
ฟิสิกส์ทั้งสายชั้นเขาบอกมิดตอน midterm ผ่านกันอยู่สองคน
อืม
จาก200 กว่าคน
เหลือจะเชื่อแบบไม่อยากจะ
ชิบหาย ดีแล้วย้ายออกมาไม่งั้นกูตาย
มอต้นมอปลายมันอิงคะแนนครึ่งหนึ่งเป็นผ่านไงแต่ที่นี่ก็ไม่ได้ซีเรียสแบบ ครึ่งหนึ่งขนาดนั้นก็ดูคะแนนโดยรวม
แต่มันก็ได้ไม่เยอะกันสักได้ไม่ค่อยเยอะกันไง
อืม
เหี้ยถ้า
พี่
ตัดเกณฑ์ตายหา
แล้วถ้าทุกคนได้แบบเกณฑ์ต่ำๆหมดเลยอะแบบไม่ถึง10อะ
ก็ดี
ทุกคนโรงเรียนอะ
mean มันก็จะต่ำ
มันก็ผ่านกัน
แล้วก็ทุกคนรวมหัวกันไม่
ก็ทุกคนก็จะผ่าน
drop มันก็จะ F นิดนิดเดียว
ผ่าน ไม่ได้ผ่านกันเยอะ
เหมือนปอตรีพวกพี่เรียนวิชา heat transfer ก็คือของเครื่องกลนะเนาะเป็นตัว top top ของสายความร้อน mean อยู่ที่5เต็ม 40วิชา
อ๋อ
heat transfer 5เต็ม40แล้วก็พูดได้0ได้1ได้2ได้3ก็คือสู้กันหมดเพราะว่าตัวต่อมันถึงปี4ถ้า drop ตัวนี้ปุ๊บเรียนจบเกิน4ปีแน่นอนเขาก็สู้กันหมด ไม่มีใคร drop ก็รวมหัวกันเลยว่า อย่า drop กันนะ
ห้ามดรอป ไม่งั้นกูตาย
เพื่อให้ mean มันไม่โดดไง
อย่าดรอปนะ
ให้ mean ก็อยู่5เหมือนเดิมสุดท้ายพูดได้0อ่ะ F ไปตามระเบียบ
แต่เขา
พี่
พี่อยู่ที่ mean พอดีเลยพี่ก็ได้5
แต่เขาก็ไม่เขา
พี่ก็ได้ 4อย่างเงี้ยเออมันก็ ต้องมีคน F แหละต้องมีคนเสียสละแต่เราก็ต้องรวมกันให้ได้ไง
แต่เขา F เขาก็ผ่านแต่วิชาอื่นเขาได้
หืม
ไม่เสีย
ถ้าวิชาอื่นเขาได้เขาก็ผ่าน
ใช่
ช่างวิชาเดียว
กี้ทัวร์ถามเลยลูก
นี่สกาวอยู่กับกูปะล่ะ 5 ปี
นี่ปะ ถ้าสมมุติว่า พี่ว่าเป็นแบบนี้ น่าจะดูชัดขึ้น ถ้าตรงนี้เป็นมุม30มุมนี้จะเป็นมุมเท่าไหร่ลูก60ป่ะ และ EMG อ่ะที่แตกเข้ามาตรงเนี้ย ถูกไหม
อืม
มันจะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้กับมุมนี้มุมฉากกัน เนี่ยตั้งฉากกัน อันนี้60อันนี้จะเป็นเท่าไหร่ลูก
30
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเซตาอันนี้ก็จะเป็นเซตาด้วยป่ะ อันนี้ก็เซตาอันนี้ก็จะเป็นเซตาเหมือนกันนั่นเอง นี่คือที่มาแต่ก็ไล่มุมมาเรื่อยๆ
mg cos theta แล้วทำไม mg กลายถึงเป็นเซตา
อะไรนะ
ทำไม mg กลายเป็นเซตาพี่
อันนี้เหรอ
ใช่
แตกไงแตกนอกไง อันนี้แตกในอันนี้แตกนอก
ไม่มันแตก แต่งงอยู่ว่ามันไม่เท่ากันเพราะมุมไม่เท่ากันแต่เป็นมุมเซตาเหมือนกัน
มุมเซต้าเหมือนกันลูก อะไรไม่เท่า
มุมที่ขึ้นไปไม่เท่ากัน ใช่ปะ
เนี่ย
อ่ะ
เราแตกมาจากมุมนี้นะ
ผมเคยใช้ตอนนั้นผมก็ได้ผมเคยใช้90ลบเซตา โคตรเหี้ย
อ๋อ ได้
โคตรเลย
จะทำให้ยากเพื่อ
ใช้90ลบเซตาแล้วมันออกมาเป็นเศษเลย เลขมันไม่ลงตัว
เดี๋ยวรอเพื่อนจบก่อน
ชิบหายเลย
จบไปเลยลูก
ก็ผมไม่เข้าใจว่าตอนเราวาดอ่ะมันก็ไม่เท่ากันแต่ทำไมแตกมามุมแม่งเท่ากัน หรือมันรับแค่มุมเดียว
มุมนี้ใช่ไหม
เอาแค่มุมข้างล่างไม่มีมุมข้างบนอ่ะตรงที่พี่ไม่ได้เขียนเซตาไว้
กับอันนี้ใช่ไหม เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่90ลบเซต้า
แล้วกลายเป็นมุมเซตา ก็มันไม่เท่ามุมเซตาเนี่ยพี่
ไม่เท่าเนี่ย มันก็คือ60ไงมุมเนี้ยมุมนี้กับมุมนี้
แต่มัน แต่ สุดท้ายก็เขียน mg sin เซตาดิ
ฮะ
สุดท้ายก็เขียน mg sin เซตาป่ะพี่
สุดท้ายก็คือ
สุดท้ายพี่ก็เขียน mg sin theta อยู่ดี
ก็ใช่ ทำไมอ่ะ ให้พี่เขียน cos เหรอ หรือยังไง
เพราะผมไม่เข้าใจว่าทำไมแตกแรงแล้วทำไมมุมมันเท่ากัน
ไซน์กับ cos ค่าไม่เท่าไง แต่มุมใช้ตัวเดียวกันไง
ไม่สู้
แตกใน cos แตกนอกไซน์ไง อันนี้แตกในไง ก็เป็น cos อันนี้แตกนอกก็เป็นไซน์ เหมือน F อันเนี้ย
กูทำสูตรเมื่อกี้ไว้อยู่
เนี่ย F อันเนี้ยแตกเข้าแกน x ก็แตกในเป็น F อะไร F cos
ก็คือมุมใช้ตัวเดียวกันได้เลย
มุมใช้ตัวเดียวกันดิ ต้องตัวเดียวกัน
เจอทฤษฎีใหม่ มุม90ตรงนั้นลบเซต้านั่นเลยข้างๆ
อ๋อ ทำทำไม
เพราะเป็นมุมฉากไงมันตั้งเพราะเป็นแกนเป็นมุมฉากไงก็เลยเอา90ลบเซต้าแม่งเลย
ก็คือตอนนั้นไม่ได้มองตรงนั้น
ตรงแตกแรง เนี่ยตรงนี้
เอา90 ลบไปเลย
ตรงนี้เป็นมุมฉากกูเลยเอา90ตรงเนี้ยลบเซต้านี่แล้วได้เป็นไซน์ mg sin 90ลบเซต้า
ก็ตอนนั้นไม่รู้ว่า
เป็นไง
มันเอาไอ้ตรงนี้มันเท่ากัน
อ๋อ
เออเลยอ่ะนะ งงอยู่ว่าทำไมทำไม่เหมือนคนอื่นวะ คิดอะไรของกูไม่รู้
อ่ะ มาดูต่อ คราวนี้ ไอ N กับ mg เนี่ย เราหามาเพื่ออะไร เราเขียนมาเพื่ออะไร ไอ N กับ mg ตัวเนี้ย N normal force เนี่ย ยิ่งเยอะ มันจะยิ่งมีแรงกดลงไปเยอะมาก เพราะ N คือ reaction ยิ่งมวลเยอะ ยิ่งกดเยอะ reaction ก็จะดันเยอะเหมือนกัน จากกฎข้อที่3 นิวตัน action เท่ากับ reaction นั่นเองนะ
เออว่ะยังไม่ออกเลย
เพราะฉะนั้น ยิ่งกดลงไปเยอะเท่าไหร่ เวลาถลายไปอ่ะ ยิ่งถลายยาก เหมือนมวลหนักๆ เวลาเราเข็น เราเข็นยากไหม เราเข็นยาก พอแม่งมี friction สวนมาลูก แสดงว่า EN ตัวเนี้ย มันมีผลกับ friction นั่นเอง เพราะฉะนั้น IN ตัวนี้มันเอาไว้หาแรงเสียดทานนั่นเองลูก friction
อืม
จาก F เท่ากับ mu N โดยที่ F เท่ากับ friction หรือแรงเสียดทาน นั้นยิ่งวัตถุหนักเท่าไหร่ friction ยิ่งเยอะเท่านั้น
เขียนฟิกผิด FIX เลยเพิ่ม
แรงเสียดทานมีทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ เสมอนะ ตรงข้ามการเคลื่อนที่เสมอ friction แรงเสียดทานมีทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่เสมอ วัตถุเคลื่อนไปทางขวาแรงเสียดทานไปทางซ้าย วัตถุไปทางซ้ายแรงเสียดทานไปทางขวา ส่วน mu ตัวนี้ขออนุญาตแยกเป็น2ตัวก็คือ mu s กับ mu k mu s เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิต
โอเคจน
แรงเสียดทานสถิต ไม่มีหน่วยลูก mu k เขาเรียกสัมประสิทธิ์
จน เลย
แรงเสียด ทานจน เฮ้ยมันใช้ต่างกันยังไงอะ มิว S แรงเสียดทานสถิตใช้เมื่อวัตถุอยู่กับที่ลูก ใช้เมื่อวัตถุอยู่กับที่ แต่มิว K หรือแรงเสียดทานจลน์เนี่ยใช้กับวัตถุที่เคลื่อนที่แล้ว และมิว S จะมากกว่ามิว K เสมอนะลูก ก็คือเอาง่ายๆแรงเสียดทานสถิตอะแม่งมากกว่าแรงเสียดทานจลน์ ก่อนที่มันจะขยับอะแรงเสียดทานจะเยอะที่สุด
อ๋อ
แล้วพอมันขยับแล้วแรงเสียดทานจะลดลง
เขียนผิด
เหมือนเวลาเราจะเข็นตู้เย็นอะสมมุติเราจะเข็นตู้เย็นเราต้องออกแรงเพื่อเอาชนะแรงเสียดทานสถิตลูก แต่พอตู้เย็นขยับปุ๊บโอ้ยเริ่มเบาแล้วแรงเสียดทานมันลดลงกลายเป็นแรงเสียดทานจลน์นั่นเอง อันนี้นี่คือตัวอย่าง เหมือนเราเข็นอะไรสักอย่างอะพอแม่งไหลแล้วมันจะลื่นขึ้นเพราะแรงเสียดทานมันตกลงนั่นเองมันกลายเป็น FK ตอนแรกเป็น FS ส่วน N ก็คือ normal force หรือแรงปฏิกิริยาเมื่อกี้ แรงปฏิกิริยาตั้งฉากกับพื้น หนูทิ้งไม่ได้นะลูกเรื่องนี้เพราะว่าสุดท้ายหนูก็ต้องเจออีกรอบตอนป.ตรีอยู่ดีพี่สอนปีหนึ่งป.ตรีมันก็เอาอีเรื่องพวกนี้ที่เราเรียนปีหนึ่งเนี่ยไปเรียนซ้ำอีกรอบหนึ่งเพิ่มเลเวลความยากขึ้นมาเฉย
เปลี่ยนเลข
ฮะ
เอาจริงง่ายกว่าด้วยอ่ะปีหนึ่งป.ตรีง่ายกว่าที่พวกเราเรียนอีก
เอ้า
อ่ะแล้วเรามาเข้าปวชทำไม
ทำไมอ่ะ
เอาปวชคือข้อสอบมันโหด แต่ป.ตรีอ่ะข้อสอบเน้น concept
ทำไมไล่เด็กออก
ข้อสอบ choice 100%ด้วยปีหนึ่งป.ตรีอ่ะ
ฮะ
ช้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ 5 choice นะ5 choice
ห้าช้อย
5 choice ไม่ว่ามี part หนึ่งเป็นคำถาม20คำถามแล้วมี choice 20อันให้เลือกแล้วเอามาเติมแล้วมึงคิดว่ามันจะถูกไหม
เหี้ย ช้อย20อันกับ 20
เว้ย
ก็คือมี20คำถาม
คำถาม
list ไว้แล้วมี choice 20อันให้ลากมาเติมอ่ะ
ก็ข้อละตัวหรือข้อละคำถาม
ข้อละตัวให้เลือกมาเติม
โอ้โห
ก็1ใน20อ่ะ
ทรมานที่เป็นเลยนะ
ยากยากใครคิดว่าจะเดาถูกนะโอ้โหยาก
เคยเดาได้หมดทุกอันนะเก่ง ทำบุญ ทำบุญ ตอนสอบทำบุญ ทำบุญไหว้พระ
คำนวณไม่เวอร์วังเหมือนของปวชด้วยปีหนึ่งป.ตรีอ่ะเน้น
เชี่ยที่ทำอะไรด้วย
concept เน้นทฤษฎี
ทฤษฎีผมไม่ได้
เด็กก็ไม่ได้เด็กป.ตรีก็ไม่ได้
ทฤษฎียากกว่าคำนวณอีก สรุป concept ยากคำนวณง่ายกว่า เพราะคำนวณจำวิธีทำ ไม่เอา ชัดครับ
เฮ้ยขยันจังวะ
ฮะ วาดรูปสวยเกินดูรูปกูดิ ไม่เหมือนไม่ใช่หนีผ้า ขับกลาง
รอ
หนีกลางออกมา
จดสัญญาณ
แป๊บนึง
มันหนีแล้ว
พี่ดูมันหลังให้หน่อยดิ
อะไรนะ
อันล่าง
ไอ้โตมันไม่ยอมตัดแว่น
ตัดแค่กูไม่เอามาใส่
ได้ก็ F เท่ากับ mu n เหมือนกัน
ไม่เอากูจะนี่กว่านี้
กำลังจะย้อนขึ้นมา คราวนี้ ย้อนขึ้นมาดูรูปพื้นราบกับพื้นเอียง n ก็จะต่างกัน
อืม
ถ้าของพื้นราบ n เป็นเท่าไหร่ลูก
ครับ
จริงๆอ่ะ ถ้าเรามองจากรูปอ่ะบอกได้เลยว่า
N
n ขึ้น mg ลง n กับ mg แม่งต้องเท่ากันถูกป่ะ
เท่ากัน ใช่
แต่ถ้าเอาตามทฤษฎีก็คือเราจะต้องใช้กฎนิวตันลูกก็คือซิกมา F เท่ากับ0ซิกมา Fy เท่ากับ0เพราะผลรวมแรงแกน y ต้องเป็น0โดยกำหนดให้ขึ้นเป็นบวกหรือลงเป็นบวกก็ได้ ขึ้นก็คืออะไรลูก n มา
N
เป็นบวก mg ที่ลงติ
ลบ
ดลบ ก็จับเท่ากับ0มีแค่2แรงก็จะได้ n เท่ากับอะไรลูก
N เท่ากับ mg
mg แต่อย่าจำนะว่าพื้นราบ n เท่ากับ mg ถ้ามีแรงตัวอื่นอยู่แกน y n ก็ไม่เท่ากับ mg แล้วนะ n ก็จะเปลี่ยน
ก็คือแล้วก็ให้ทิศไหนเป็นบวกแล้วก็เอาตัวบวกเอาทิศไอ้ที่ไปทิศนั้นบวกแล้วก็จับลบอีกตัวนึง
ถ้าสมมุติข้อนี้ซิกมา y เท่ากับ0พี่ให้ลงเป็นบวกมั่งอะ
แล้วก็ มันจะมีตัว
ถ้าพี่ให้ลงเป็นบวก mg จะมีทิศลงก็เป็นเครื่องหมายอะไรแทนลูก
เป็นบวก
mg ลงก็เป็นบวกใช่ป่ะ n ทิศขึ้นจะกลายเป็นเครื่องหมายอะไรแทน
ลบ
ลบเพราะพี่ให้ลงเป็นบวกถูกไหม
เฮ้ยเขียนผิด
n ก็จะกลายเป็นอะไร เป็นลบย้ายข้างไปก็เป็น mg เท่ากับอะไรเหมือนกัน n อยู่ฝั่งนี้เป็นลบย้ายไปฝั่งก็เป็นบวกก็ mg เท่ากับ n n เท่ากับ mg ก็เหมือนกันแหละ ถึงบอกคือเราจะให้ลงเป็นบวกหรือขึ้นเป็นบวกก็ได้มันได้ n เท่ากันแหละ เพราะฉะนั้น ไอ้ซิกมา fy เท่ากับ0เนี่ยเอาไว้หา n ลูกแล้วเอา n มาแทนในอะไร f เท่ากับ mu n นั่นเอง
เออพี่ ก็คือถ้าเราใช้แรง F เฉียงอ่ะเราแตกแรงมาถ้ามันอยู่ในแกนนั้นแกน y ก็คือต้องเอามาลบด้วยใช่ไหมพี่
ต้องมารวมด้วยถ้ามีแรงตัวอื่นอยู่แกน y ซิกมา fy ก็จะไม่ได้มีแค่ n กับ mg นั่นเองนะ มาดูพื้นเอียงอย่างพื้นเอียงเนี้ย
สองตัวเหมือนกันปะ
N เท่ากับ mg ไหมพื้นเอียงแกน y เราหมุนมาแล้วนี่ทีแรก x y อยู่นี่ใช่
อ๋อ
เราหมุนขึ้นมาเป็นสีม่วงแล้วนี่ n ก็อยู่ตามแนวนี้ละ
mg cos
พี่ก็ซิกมา f y เท่ากับ0เหมือนกันแต่ให้เฉียงขึ้นเนี่ยเป็นบวก เฉียงขึ้นตามเนี้ยเป็นบวก แสดงว่า n มีทิศเฉียงขึ้นก็เป็นเครื่องหมายอะไร
บวก
บวกป่ะ และ mg ที่อยู่ตามแนวแรงแกน y เนี่ยตามแนวเนี้ยใช่ mg เฉยๆไหม
mg cos theta
ต้องเป็น mg อะไรลูก
cos theta
mg cos theta แล้วทิศลงด้วยก็เป็นเครื่องหมายอะไร
ลบ
ลบนั่นเอง เสียเล็กเอาน้ำไหมคอแห้งป่ะ เอาพูดเห็นพูดไม่หยุดเลยไง กลัวคอแห้ง ก็จะได้ n เท่ากับ mg cos theta มันก็อย่าจำเหมือนกันว่าพื้นเอียง
mg cos
n เท่ากับ mg cos ถ้ามีแรงตัวอื่นอยู่แนวแกน y ก็ต้องมารวมด้วยนะลูก เนี่ยแล้วก็เอา n มาแทนในนี้ เนี่ย n มาแทนก็จะได้ friction นั่นเอง แต่ถ้าพื้นลื่นนะ พื้นลื่นมีแรงเสียดทานไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่ต้องไปหา n เลย เพราะ n เนี่ยมันเอาไว้หา friction อย่างเดียวลูก
นี่ต้องไปซื้อยางลบก่อนยางลบดำ
เนี่ยเอาไว้หา friction อย่างเดียวเลย n เนี่ย
เขียนแบบพวกนี้ เดี๋ยวหน้าดำกระดาษดำปิ๊ก
ถ้าไม่มีแรงเสียดทานพื้นลื่นก็ไม่ต้องหา n ยกเว้นเขาจะถาม อันนี้แค่พูดถึงเรื่อง friction ก่อนวันนี้
ทำไงให้มันต่อกันเลย
พี่มีเรื่องต้องคุยกับที่พี่เรียกไว้เมื่อกี้
อ่ะขอ
ไม่มีผมแน่ๆ
มีไง
เอา
มีด้วย
ลอง
จำได้ไหมเมื่อกี้เรียกไว้มีใครมั่ง
ผม
ครู
ทำไมพวกมึงลืม
ไม่เกี่ยว สองคน
อยากฟังด้วย
ด้วย เกี่ยว L แล้วก็ ด้วยวะ เมื่อกี้พี่เรียกเราปะ ยังเลย
ไม่รู้ใคร จำไม่ได้นะ จำใครไม่ได้ เรื่องนี้เรียนเปเปอร์ด้วยเปเปอร์ออนไลน์เลยโทรไปหาเลย เปเปอร์โทรไลน์ไปหาเลย โทรไลน์ไปหาบอกเข้าซูมด้วย เดี๋ยวเปเปอร์เข้าซูมด้วย บอกเปเปอร์โทรไลน์ไปหาบอกโทรกลุ่มเลย
ไม่มีอะไรต้องคุยนะ
เข้ามาเปเปอร์ แล้วก็เจมส์
ครูป่ะ
ป่วยก็ต้องมา
มาละเดี๋ยว
ถ้ารวย เกือบ ดอกทั้งหมดเลย ตอนนี้เปเปอร์เหนือความคาดหมายแล้ว